ก้อนเมฆสีขาวลอยตัวลงต่ำ เกาะตัวรวมกันตอนวันชายชาย ลมพัดรุยรุย กลิ่นทุ่งสาบควาย หญ้าคาเอ็นไว้ น้ำใสเห็นปลา น้ำน้อยมุงจากกับฟากไม้ไผ่ พอได้เอนกายปลูกไว้ที่ปลายนา ปลามีให้กินและปูมีให้หา ผักกูดดาลาพอได้ต้มจุ่ม น้ำชุบลูกอึก ลอก็ใช้ไฟ รั้วผักกินได้ ปลูกไว้รอบเรือน นี่คือวิถีบ้านฉัน เรียกกันว่าชนบท มองไปทางไหน สวยงามไปหมด ชนบท ชนบทบ้านฉัน